สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง <laughs> เช้ามาเราก็เจอกันเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเช้ามาเราก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะยาสีฟันสไมล์ออนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะหลอดใหญ่ๆขาวๆนะคะนี่ค่ะสไมล์ออนนะคะ ใครที่ปวดฟันเหงือกบวมปากเหม็นนะคะ หินปูนนะคะนี่ค่ะใช้ได้เลยค่ะนี่ค่ะ หินปูนเกาะตามร่องฟันนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะสไมล์ออนเนี่ยค่ะช่วยได้ค่ะ คุณแปรงเลยแล้วคุณจะสบายปากค่ะ ฟันขาวสะอาดนะคะนี่ค่ะ หลานฉันนะปวดฟงปวดฟันเนี่ยค่ะ ใช้ตัวเนี้ย หายไปหมดแล้วค่ะ ยาสีฟันอันอื่นไม่ใช้แล้วค่ะ ใช้อันนี้นะคะนี่ค่ะ ฉันเมื่อก่อนก็เสียวฟันที่ไปอุดมาเป็นตะกั่วค่ะ ตั้งแต่คลอดไอโม่ออกไอโม่ค่ะ ทุกวันนี้ยังอยู่เลยค่ะนี่ค่ะ กินของร้อนของเย็นแล้วมันจะเสียวเนี่ยพอมาแปรงอันนี้แล้วมันไม่เสียวแล้วค่ะ ปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะ แล้วก็ไม่โยกไม่หลุดนะคะนี่ค่ะ ยาสีฟันตัวนี้สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะสไมล์ออนนะคะ ทุกวันนี้ก็ใช้ตัวนี้นะคะนี่ค่ะใครอยู่2คน3คนก็ใช้ไปหลายเดือนเลยนะคะนี่ค่ะฉันอยู่กัน7คน7คนก็ใช้ประมาณ2เดือนเพราะมันใช้แค่นิดเดียวเท่าเม็ดข้าวโพดนะจ๊ะเพื่อนๆมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆใครสนใจก็ทักทายนะจ๊ะยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ ใช้กะลิสีดวงก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะมันเป็นว่านหางจระเข้นะคะเพื่อนๆลองดูได้เลยนะคะ หลอดแค่100 กว่าบาทเองเพื่อนๆนะคะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังใช้ดีแล้วก็บอกต่อค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ